โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญในคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ จีนผวากาฬโรคต่อมน้ำเหลืองระบาด ขณะนี้ชาวจีนกำลังมีความวิตกกังวลมากและหวั่นเชื้อกาฬโรคต่อมน้ำเหลือง ระบาดในประเทศ หลังจากทางการเขตปกครองตนเองมองโกเลียใน ซึ่งเป็นเขตปกครองตนเองแห่งหนึ่งของจีน และมีเขตดินแดนติดต่อกันทางเหนือ ได้ประกาศในพื้นที่ 17 จังหวัดจากทั้งหมด 21 จังหวัดเป็นพื้นที่เสี่ยงของเชื้อกาฬโรคต่อมน้ำเหลือง ที่กำลังระบาดเนื่องจากมีผู้เสียชีวิตโดยโรคกาฬโรคต่อมน้ำเหลืองแล้ว 2 รายในเดือนสิงหาคมนี้ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เขตปกครองตนเองมองโกเลียใน ยังพบผู้ป่วยต้องสงสัยติดเชื้อกาฬโรคต่อมน้ำเหลืองรายใหม่อีก 3 ราย เมื่อวันพุธที่ 26 สิงหาที่ผ่านมา ทำให้ผู้ติดเชื้อในปีนี้เพิ่มเป็น 16 ราย โดยกระทรวงสาธารณสุขของมองโกเลียในยังระบุว่า ผู้ติดเชื้อกาฬโรคต่อมน้ำเหลืองรายใหม่ 3 รายล่าสุดเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ซึ่งเป็นหญิงผู้เป็นแม่ของลูกของเธออีก 2 คน โดยผู้ป่วยเหล่านี้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าติดเชื้อกาฬโรคต่อมน้ำเหลืองหลังจากได้กินเนื้อมาร์มอตหรือกระรอกขนาดใหญ่นั่นเอง ซึ่งเป็นพาหะของเชื้อแบคทีเรีย ที่เป็นสาเหตุให้เกิดโรคกาฬโรคต่อมน้ำเหลือง และสามารถติดต่อจากสัตว์สู่คนได้ โดยมีหมัดที่ติดเชื้อหรือสัตว์อย่างมาร์มอตที่ติดเชื้อเป็นพาหะ อย่างไรก็ตาม การพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 3 ราย และมีผู้เสียชีวิตด้วยโรคกาฬโรคต่อมน้ำเหลืองแล้ว 2 ราย ทางการเขตปกครองตนเองมองโกเลียใน กำลังเตรียมประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์ และกักตัวประชาชนไม่ให้เข้าออกพื้นที่เสี่ยง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดและควบคุมเชื้อกาฬโรคต่อมน้ำเหลือง ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารจากช่องเราอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญในคลิปต่อไปจากช่องเราสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ